สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ Pa'Aoy อยู่ที่สวนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเก็บพริกไปทำน้ำพริกหนุ่มกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะว่าที่สวนของ Pa'Aoy มีพริกอะไรบ้างนะคะ ดูความดกของต้นพริกนะคะทุกคน อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะได้กินน้ำพริกหนุ่มกันนะคะ พริกลูกใหญ่มากเลย เอาสัก ห้าเม็ดก็น่าจะพอ เพราะว่ากินคนเดียวนะคะ นี่นะคะ พริก ของเรา ใครอยากได้พริกสวยๆนะคะ มาที่บ้าน Pa'Aoy ได้เลยนะคะ นี่นะคะ พริกที่เราจะเอาไปทำน้ำพริกหนุ่มวันนี้ เดี๋ยววางไว้ก่อน ตอนนี้นะคะ Pa'Aoy ก็เอาพริกนะคะ กระเทียมแล้วก็หอมแดงมาย่างในกระทะก่อนนะคะ เพื่อที่จะเตรียมทำน้ำพริกหนุ่มนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ พริกกระเทียมหอมแดงที่เราย่างก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะแกะส่วนที่มันไหม้ออกก่อนนะคะ แล้วค่อยนำไปตำ เครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำปลามะนาวแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ปรุงรสตามที่ชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตำน้ำพริกเลยนะคะ เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะใส่กระเทียมกับหอมแล้วก็เกลือนิดหน่อยก่อนนะคะ ตำกระเทียมกับหอมแดงให้ละเอียดก่อนนะคะ ตอนนี้หัวหอมกับกระเทียมของเราก็เริ่มละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกลงไปนะคะ เวลาตำระวังพริกกระเด็นเข้าตานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำพริกของป้าอ้อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มื้อเที่ยงวันนี้ป้าอ้อยก็จะมีน้ำพริกนะคะ ไข่ต้มผักลวกแคบหมูนะคะ เดี๋ยวป้าอ้อยขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน